เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราพาเล่นนะครับผมในส่วนของการเล่นแบบ Semi-Auto นะทุกคนก็เป็นแบบอ่า cursor change ที่แบบอ่าสวิตช์เปลี่ยนตัวให้ตัวนักเตะมันเข้าให้นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้พี่จะสอนเล่นในส่วนของ Semi-Auto นะครับว่า work ไหมนะครับดีไหมเนาะนะครับผมอ่ะอันนี้เลือกให้เข้ากับตัวเองแล้วกันนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับไม่ว่าจะเป็น Assist Semi-Auto หรือว่า Manual นะครับแต่ก่อนในชุดนี้เนี่ยใช้ Manual นะครับหลังๆมารู้สึกว่า Manual เนี่ยสวิตช์ตัวไม่ค่อยทันนะครับผมก็เลยเลือกมาเปลี่ยนเป็น Semi-Auto นะครับผมอ่ะดันขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้แบบง่ายๆ แล้วก็เร็วมากๆนะครับสำหรับการใช้ Semi-Auto ช่วยนะครับผมอ่ะหรือเรียกได้ว่าให้มันสวิตช์ตัวให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันในแมตช์นี้นะครับว่าการเลือกใช้ในส่วนของ Semi-Auto เนี่ยเล่นง่ายหรือว่าเล่นยากนะครับผมอ่ะหลักๆเลยก็จะอ่าช่วยในเรื่องของเกมรับได้ดีนะครับผมเวลาที่แบบเราต้องเล่นรับจริงๆนะครับผมเราก็จะ อ่าเล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับนักเตะมันก็จะสวิตช์เป็นตัวให้อัตโนมัติตัวที่แบบควรที่จะเข้าบอลนะครับผมอ่าตามจังหวะนะครับผมอ่า อันนี้ก็จะได้ใช้เนี่ยก็ต่อเมื่อคู่แข่งบุกเราเยอะนะครับผมอ่า แล้วก็การสวิตช์เปลี่ยนตัวดักบอลนี่แหละนะครับผมในส่วนของ Semi-Auto เนาะนะครับผมอ่าอันนี้ก็รับตามจังหวะไปนะครับเราก็สวิตช์เปลี่ยนตัวตามจังหวะเนาะนะครับผมไม่ต้องแบบอ่าไป สวิตช์ให้ไวมากนะครับผมอ่าดูตามจังหวะเอาจังหวะนี้แทงนะครับผมอ่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะเกมรับนะครับจังหวะเกมรุกเนี่ยเราก็ทำเกมรุกต่อเนื่องอ่าตามรูปเกมของเราตามปกตินะครับผมการเลือกใช้เนาะนะครับผมอ่า อันนี้เพื่อนๆใช้แบบไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกใช้แบบอ่า Semi-Auto นะครับหรือว่า assist นะครับหรือรวมไปถึงในส่วนของ manual นะครับแต่ก่อนในชุดนี้ก็ก็ใช้ในส่วนของ manual นะครับเป็นหลักเลยเพราะว่า manual เนี่ยเลือกตัวนักเตะเข้าบอลเองตาม จังหวะที่เราอยากให้เข้านะครับผมอ่าแต่ว่า Semi-Auto เนี่ยก็จะมีความฉลาดเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่ามี เอ ไอ คอยคอยคำนวณให้แล้วนะครับว่าตัวไหนควรที่จะวิ่งบอลแล้วก็ดักบอลตรงไหนเห็นไหมนะครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้ก็ใช้ลาโคเข้ามาบีบเข้ามาดักให้นั่นเองนะครับอ่า ก็ทำให้เราเนี่ยไม่เสียจังหวะแล้วก็ไม่เสียตำแหน่งในการยืนด้วยนะครับผมอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับบางคนอาจจะมองว่าเออมันก็ไม่ได้แบบ มีประโยชน์มากนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับรวมไปถึงเกมบุกเกมรุกอะไรต่างๆนะครับเวลาที่เราจะบุกขึ้นไปดักบอลนะครับอ่าแล้วก็รวมถึงตัวที่แบบจะมารอรับบอลมาจ่ายบอลอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราควรฝึกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Semi-Auto นะครับ assist นะครับหรือว่าจะเป็น manual นะครับฝึกให้ได้หลายรูปแบบนะครับอ่าเพื่อที่จะหาให้มันเข้ากับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆต้องใช้ตาม channel ที่ พยายามบอกนะครับผมอ่าแต่พยายามเลือกว่าอันไหนที่มันเข้ากับตัวเองมากที่สุดนะครับทั้งสามแบบนะครับลองเล่นดูทั้งสามแบบนะครับแบบไหนดีเลือกแบบนั้นนะครับแบบไหนรั่วเปลี่ยนนะครับผมอ่ะอันนี้ชื่อเนี่ยเลือกใช้ในส่วนของ Semi-Auto นะครับผมก็เลือกบีบตามจังหวะเห็นไหมอย่างจังหวะนี้นะครับก็คือดูแล้วนะครับว่าต้องเป็นตัวต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยประกบไม่ทันนะครับอ่าชื่อนี้ก็จะเลือกเปลี่ยนตัวตามที่ลูกศรมันขึ้นให้นั่นเองนะครับ Semi-Auto ก็จะฉลาดตรงนี้นะครับถ้าตัวไหนที่แบบเราดักบอลไม่อยู่หรือว่าไม่ทันจริงๆแล้วตัวต่อไปก็เรากดเปลี่ยนสวิตช์ตัวได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าตามจังหวะของเกมนะครับอ่ามันก็จะมีทั้งจังหวะที่ทันแล้วก็จังหวะที่ไม่ทันนะครับผมสำหรับการเข้าบอลนะนะครับทั้งสามรูปแบบนั่นแหละนะครับผมอ่า เพราะว่าบางทีเนี่ยคู่แข่งเขาก็แบบ อ่าต่อบอลไวบ้างนะครับผมแล้วก็ทำชิ่งไวเหมือนกันนะครับผมอ่าเราก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับผมอ่าบางทีก็ทันบางทีก็ไม่ทันก็มีหลายรูปแบบหลายจังหวะเหมือนกันนะครับผมแต่หลักๆเลยก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละนะครับที่แบบเราจะสวิตช์ตัวไหนเข้าบอลนะครับแต่เพียงแค่ว่า Semi-Auto เนี่ยมันก็จะมาเลือกให้เราว่าเออตัวนี้ควรที่จะเข้าบอลมากกว่านะครับผมอ่าบางทีเราก็อ่านพลาดอ่านผิดอะไรแบบนี้นะครับที่แบบอ่าถ้าใช้ manual ก็ให้มันเข้าให้อ่าตามที่เราอยากเข้าเนาะนะครับผมอ่าแต่อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าเราไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมอ่าใช้ตามที่ เอ ไอ คำนวณให้ว่าเออตัวนี้ควรที่จะมาซ้อนบอลตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับผมตามจังหวะของเกมครับจะทำให้เกมรุกของเราเนี่ยอ่าลื่นไหลนะครับแล้วก็เกมรับเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับสวนได้ตามโอกาสจังหวะเรื่อยๆเลยนี่นะครับอ่าจังหวะนี้ให้มาที่โมดิชครับ แล้วโมดิชครึ่งบอลลองตัดดูเลยครับ เกือบได้ครับลูกนี้ตัดเข้ามาปั่นดื้อๆเลยนะครับผมเพราะว่ามีตัวซ้อนอยู่เยอะนะครับอ่า แล้วให้ออกมาเอโต้ลองตัดดูลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมหักมาอย่างสวยๆเลยครับแล้วก็เข้าองศาได้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้เชียก็ตั้งรับไปหนึ่งขีดนะครับเพื่อที่จะให้เกมแน่นขึ้นและเราก็เล่นเกมรับให้เหนียวมากขึ้นนะครับผมอ่า นี่ครับผมอ่าเราดักตามจังหวะนะครับจังหวะคู่แข่งที่จะ จ่ายบอลหรือว่าทะลุช่องเนี่ยเราดึงกองหลังลงไปตัดช่องแทงของเขานะผมเวลาที่แบบเขาสวนมาเนาะนะครับผมอันนี้เราอย่าดึงตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปบีบเขานะครับถ้าเขามีบอลอยู่นะครับผมจังหวะเกมรับเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเรารับเป็นเนี่ยโอกาสที่คู่แข่งจะได้หลุดจะได้เข้ามายิงเราเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมพยายามมองภาพให้ออกนะครับผมถ้าเรามองภาพออกปุ๊บนะครับโอกาสของเราก็มาเรื่อยๆครับจังหวะนี้ลองตัดดูเลยครับ อ่า เดี๋ยวยังเก็บบอลได้แล้วเมสซี่คืนมาให้กับเดบรอยยิงลูกนี้ยังติดอยู่ ออกด้านข้างมาฟิลิปลามครึ่งครึ่งจังหวะนี้แล้วโดนเบียดไปอ้าวเสียไปครับจังหวะนี้แล้วยัดจังหวะนี้เอโต้จะพลิกยังไม่ผ่านเบคแฮมครับ แล้วกวาดิโอลาครับมาเอโต้ชิงเข้ากลาง อือหือ เกือบได้ครับลูกนี้แต่ว่าเป็นมาเกเรเล่ครับที่ขึ้นมาเติมยิงนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ปั่นดีอะไรครับสำหรับมาเกเรเล่ก็ยิงได้บ้างตามจังหวะนะครับผมอ่า เหมือนเดิมครับจังหวะเกมรับ Semi-Auto ครับเลือกเปลี่ยนตามจังหวะที่คู่แข่งเข้าบอลหรือว่าตัวไหนที่แบบควรเข้าบอลนะครับผมอ่าดักบอลตามจังหวะนะครับผมอ่าแล้วก็บังคับช่วยด้วยแหละนะครับผมพยายามดึงลากนักเตะไปจุดไหนที่เขาจะจ่ายไปได้นั่นเองนะครับผมอ่าการดักบอลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรฝึกมากๆนะครับอ่าถ้าเราฝึกได้แล้วเราก็จะเล่นได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Semi-Auto นะครับแบบ assist นะครับหรือรวมไปถึงในส่วนของอ่าแบบ Semi-Auto นั่นเองนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับผม เกมรุกเราก็เล่นตามจังหวะไปนะครับผม บุกสวนไปตามโอกาสจังหวะนะครับผมนี่นะครับก็ไม่ต้องเร่งมากนะครับผมพยายามปล่อย speed ด้วยนะครับถ้าเราปล่อย speed เป็นอ่ะโอกาสที่เราจะอ่าครองบอลล็อกบอลหนีนะครับเลี้ยงบอลหนีนะครับผมอ่าก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่าอย่างจังหวะนี้ก็ดึงอลาโคลงไปนะครับผมเห็นไหมก็เลือกตัวใกล้นี่ผมให้เป็นมาเกเรเล่เข้าไปคุมโซนก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ปิดมุมปิดพื้นที่ไว้หมดแล้วนะครับคู่แข่งก็แทบจะไม่มีพื้นที่ในการเล่นแล้วนะครับผมถ้าเราอ่านเกมขาดนะครับผมอ่าเพราะว่าตัว เอ ไอ เนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะครับผมในส่วนของการเล่น Semi-Auto นะครับผมอ่าจังหวะนี้ก็กดขีดรับไปเลยนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับเคลียร์อย่างเดียวคู่แข่งก็เคลียร์เหมือนกัน <laughs> นะครับจังหวะนี้ตบกลับเข้ากลางได้ไหมยังไม่ได้ อ่าออกมาครับอ่าดึงกองหลังลงมาครับ ดึงกองหลังลงมานะครับเหมือนเดิมนะครับดึงกองหลังหน้าตั้งลงไปเนี่ยผมจะทำให้คู่แข่งเนี่ยปิดโอกาสที่เขาจะได้เข้าหลุดเข้าไปยิงเนี่ยผมเพราะว่าเราไม่เข้าไปบีบอะนะครับก็คือเราไม่หลุดตำแหน่งเลยคู่แข่งก็จะทำอะไรเราไม่ได้นั่นเองนะครับผมมีแต่เราที่แบบรอบุกแล้วยิงเขาอย่างเดียวนะครับผมอ่ะแค่นี้เลยนะครับผมการเล่นไม่ยากเลยนะครับผมสำหรับ Semi-Auto ลองเอาไปปรับใช้ดูนะทุกคนอ่ะวิธีการเล่นก็คือดูตามจังหวะนะครับว่าจังหวะไหนควรสวิตช์ตัวเข้าไป บวกเข้าไปเปลี่ยนนะครับแต่ สำคัญเลยบางทีมันก็เปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมลองฝึกดูนะครับนี่คู่แข่งมีโอกาสแค่สองครั้งนะครับ คู่แข่งก็มีโอกาสน้อยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสยิงเขาได้เยอะนะครับแต่ว่าแมนนี่ชเนี่ยยิงได้แค่หนึ่งประตูนะครับก็มีโอกาสยิงเยอะแต่ว่ามันไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมตั้งรับไปครึ่งหลังก็ได้สกอร์ออกมาก็ชนะเหมือนกันนะครับผมจะชนะน้อยชนะเยอะสุดท้ายคะแนนก็ได้เท่ากันเหมือนเดิมนะครับถ้าไต่ดิวิชั่นนะครับผมอ่ะลองเอาหลักการนี้ไปใช้ดูนะครับผมสำหรับ Semi-Auto ครับใช้ง่ายแล้วก็ดีมากๆนะครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม